ขนแป้งไงเอาแป้งไปขายเดี๋ยวกูจะไปสมัครขายแป้งอยู่เพราะงั้นกูก็จะหาแป้งไปส่งมัน
กด แป้งมั่งสารส้มมั่ง
เออ ไม่รู้เออแป้งกับสันส้มไอ้หน้าหีนี่มันถนัด อืมไอ้รัฐบาลชุดนี้มันโจรทั้งชุดฝ่ายไอ้ประวิตรแก ไอ้เหี้ยนั่งก็หลับเดินก็ล้มถามเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
อันนี้ประวิตรนามสกุลอะไร
ไอ้ประวิตรนามสกุลหน้าแตก
เออมึงอย่าฟ้องนะถ้าเกิดมึงฟ้องมาเจอป้าเป้าฟ้องกลับนะ
แล้วมึงเจอกูแน่ เออ
อันนี้ขนาดไอ้ไอ้ขนาดพ่อค้าแป้งยังเจอมาแล้วนะวันนั้นอ่ะ
ใครเลือกมึงมาฮะ
เออ
ใครเลือกมึงมาไอ้ชุดไอ้ไอ้รัฐบาลโจรไอ้เหี้ย
เออ
ไม่มีใครเลือกมึงมามึงปล้นเข้ามาไอ้สัตว์
อ่า อ่า
แล้วมากู้อย่างเดียวกู้โดยที่พวกกูไม่รู้เลยไอ้สัตว์ไม่เคยบอกเลยว่ากู้มาจะซื้อหีซื้อแตดซื้อหมอย
เมื่อวาน
ไอ้หน้าหีมึงจะซื้ออะไรมึงก็บอกมาเลยแตดกูก็มีขายหีกูก็มีขาย
น่าจะ แต่น้ำปลา น่าจะเก็บ
เออ
ตก
ไอ้เหี้ยมึงซื้ออะไรกันแน่ ไอ้ชิบหาย ทุกวันเนี่ยไอ้เหี้ย กูอยากจะรู้นะว่ามึงจะให้พวกกูแดกเหี้ยอะไร
เอาเขาบอกให้ขายขยะแล้วไงตอนเนี้ย
ก็ใช่ไงก็บอกให้พ่อให้แม่มาทำดิมันเอาลูกมันไปไว้ทำไมที่ที่เมืองนอกอะ
อ่า
เออไอ้เหี้ยเอาไปไว้ทำไม มึงทำไมไม่ให้ลูกมึงมาเก็บขยะขายไอ้หน้าหีมึงไม่ต้องมาแนะนำ
อ่า
ไอ้สัตว์
<laughs> ต้องเจอ
ไอ้น้ำเน่า
ขอเลขบัญชีป้าเป้าค่ะจะโอนค่าน้ำส้มสิบขวดเดี๋ยว ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับพี่
คนเราน่ะนะบ้านเมืองเราเนี่ย
โอ้
มันสวยงามใช่ไหม
แล้วก็เอาเลขบัญชีป้าเป้าขึ้นในนี้หน่อย
ไหนไหนอ่ะ
ใน
ศูนย์สี่หก
ยา
อย่าเห็นแก่ได้อย่าเห็นแก่ตัวอันไหนหลับตาได้เราก็ต้องหลับตาใช่ไหม เออไม่ใช่ว่าแม่งอันไหนมันไม่ไม่เข้าเนื้อไม่เสียหายอะไรเราก็เออโอเคล่ะแบ่งกันกินแบ่งกันใช้นี่ไอ้หน้าอีแดกคนเดียวแม่ไม่ให้พวกกูแดกมั่งเลยไอ้สัตว์
เออ
ไปขายแป้งก็ไม่รู้เอาเงินไปไหนหมด
เออ
อืมอยากถามมันอยู่แป้งอะมึงก็ผลิตในไทยแล้วมึงเอาไปขายที่ไหนวะกูจะได้ไปขายมั่งไอ้สัตว์
อืม
ไอ้หน้าหนังหี
อ่ะป้าเป้าเลข
เขาบอก เขาบอกว่าตอนนี้ประเทศไทย
ศูนย์สี่นะนะยังไงเราก็ต้องทำเหมือนสิงคโปร์เนี่ยเขาไม่เห็นต้องมาขายแป้งเลยไอ้หน้าหี
วรวรรณเนาะ
วรวรรณแซ่อัง เขาไม่เห็นต้องมาขายแป้งขายขี้หีหน่อแตดเลยเออ คนประเทศเขาอะไม่มีเป็นกะหรี่เขาทำงานกันหมดแก่มามีแม่งสิบล้านยี่สิบล้านเออปลดเกษียณมาน่ะมึงเสียภาษีเยอะหรอมึงเอาไปฮะ ไม่ว่าทำงานหลวงไม่ว่าทำงานเอกชนเหมือนกันหมด เออไอ้เหี้ยนี่โอ้โห ไอ้สัตว์ เอาข้าวมาแดกกันเป็นชุด ไอ้หน้าหยี มึงเห็นพวกกูเนี่ยเป็นควายเหรอไอ้สัตว์ ดูสิอังกฤษเขาอะ ลูกชายเขาแต่งงานใหม่อะเขาไม่ว่ามึงจะแต่งหรูหราแต่งระดับไหนเขาก็ไม่ว่าแต่มึงอย่าเอาเงินภาษีกูไป เขาพูดแค่นี้จบไหม
จบจ้ะ
ไอ้หน้าหี แล้วยายจะเล่าอะไรให้ฟังอันนึงแต่เอ่ยชื่อไม่ได้เพราะเขาเป็นคนสูงส่ง ยายถ้าพูดมาน่ะถ้าเขาจำได้เขาก็จะรู้แต่ยายก็รักเขาเพราะว่าคนเราเนี่ยมีลูกสิบคนนะ มันจะไม่เหมือนกันสักคนอ่ะลูกอีกคนนี้อาจจะเหี้ยอาจจะโกงโกงสมบัติพ่อแม่นะแต่ลูกอีกคนนึงก็ช่างแม่มันเถอะเออยอมยอมทุกอย่าง เออแต่ลูกอีกคนนึงเนี่ยก็ทำทุกอย่างเพื่อพ่อเพื่อแม่มันคนเราเนี่ยนะมันไม่เหมือนกันหมดมีลูกเนี่ยจริงหรือเปล่าบางคนก็คนเราน่ะถ้ามันมีจิตใจจิตใจเป็นธรรมนะจิตใจเกือบอ้อมอารีไอ้ความที่มันจะโกงเขามันก็ไม่มีใช่ไหมเขาก็ต้องมีสิ่งดีๆ ให้กับประชาชน แต่ยายไปเจอเด็กคนเนี้ยนะ เขาไปวัดไผ่ล้อม หลายปีแล้วแหละตอนนั้นยายก็อายุแค่ประมาณสี่สิบกว่าหรือเท่าไหร่นี่แหละนานแล้วแหละเขาก็ประมาณอายุยี่สิบกว่าเขาไป คนถ้าเอาลอตเตอรี่ให้เขาก็ไม่เอานะ แต่ยายไม่เอ่ยชื่อนะเพราะว่าไม่รู้ว่า เอ่อไม่รู้ว่า เขาจะ love หรือไม่ love เดี๋ยวกูติดคุกนะไม่รักเดี๋ยวติดคุกนะเออ
<laughs>
แต่ในความสัมผัสของยายนะนะ ยายก็ว่าเขาดีเป็นคนที่ว่ามีเมตตา แต่ว่า ตอนนั้นมันก็ยังเด็กกันเนาะแต่อันนี้ยายไม่ไม่ไม่ขอออกความคิดเห็นแต่ว่ายายรู้ว่าเขาน่ะเป็นคนดี เพราะการกระทำของเขาอ่ะมันไม่ใช่อ่ะมันดี เออ แต่ว่าคนไทยเราเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าใครมาแบบไหนอะไรแบบไหนใช่ไหม
เอาเหมา
เออแต่เราก็อย่าไปพูดถึงเลยเหมือนยายพูดนั่นแหละคนเรารู้ไม่จริงอย่าเอาเขามาพูด
ใช่
คนอื่นเขาจะเสียหายใช่ไหม
ใช่
เราเหมือนทักษิณนะเขาจะไม่เคยว่าใครแม้แต่คำเดียว
อ่า
เขามีแต่ว่าเอาใหม่ทำไปข้างหน้าแล้วเขาเจริญไหมล่ะ
เจริญเนี่ย
ไอ้เหี้ยอยู่นี่หลักหมื่น
ย้อนอดีตอย่างเดียว
แต่อยู่นู่นหลักแสน และไอ้เหี้ยใครดีกว่ากันวะเออ ความดีความมีเมตตา เออความมีน้ำใจ ความที่เห็นเพื่อนร่วมมนุษย์ด้วยกันลำบากเราก็ต้องคอยช่วยใช่ไหมเออ แต่ไอ้เหี้ยนี่ พยายามจะเหยียบหัวส่งไอ้ชิบหายมีอย่างที่ไหนเขาพูดนิดหน่อยก็ฟ้องเขาจะจับเขาไอ้เหี้ยมาจับผีกูนี่เออจะได้จบจบ
อันนี้ธรรมดาอันนี้อันนั้นถ้าเกิดว่าเป็นนายกหรือเป็นคนของรัฐเนี่ยประชาชนสามารถอ่าแสดงความคิดเห็นอ่าวิพากษ์วิจารณ์ได้
วิพากษ์วิจารณ์ได้
ใช่แต่อันนี้มันไม่ได้ไง
ดูอังกฤษได้เห็นไหม เออญี่ปุ่นน่ะแค่มึงนั่งหลับเรื่องเดียวนั่นน่ะ เขาก็ไม่เอาแล้วเขาก็ลาออกแล้ว
ลาออกเลย
เขาถือว่าเขาไม่มีความสามารถ แต่ไอ้ประเทศที่นี่นั่งก็หลับเดินก็ล้มไอ้ชิบหายยังอยากมาเป็นใหญ่อีกไอ้หน้าหี
หายไปไหนไม่รู้อ่ะสองกล่องแล้วก็เก็บ
ไม่เจียมตัวเองไม่เห็นสังขารตัวเองมั่ง
ไอ้ด้าม
มันสง่างามตรงไหนว่าไอ้นายกชุดโจรเนี่ย
กัดเลย
ไอ้เหี้ย ปล้นแม่งกันหมด
เลยไม่เห็นแล้ว
ปล้นทุกอย่าง ใครฟังแล้วก็ฟังแล้วก็เอาไปคิดพวกสลิ่มด้วยคิดเอา ว่าตอนเนี้ย มึงจะย้อนยุคหรือเปล่าถ้ามึงย้อนยุคกูก็ไม่ว่า เพราะว่ากูไม่ก้าวก่ายใคร
อย่าเป็นทาสเหรอ
กูไม่ละเมิดสิทธิใคร เออจำไว้ แล้วแต่สมอง แต่ที่กูรู้ๆอ่ะ ทุกคนน่ะกระเป๋ามันก็แห้ง กระเป๋าเอาเอาสมมติว่ากระเป๋าเคยมีล้านหนึ่งก็อาจจะเหลือแค่ แสนสองแสนเออ แล้วต่อไปชีวิตลูกหลานมึงจะทำยังไง
ก็ยังไม่ยอมรับ
ฮะ
ก็ยังไม่อะอะไรนะยังไม่ยอมรับความจริงอ่ะ
ใช่แล้วลูกหลานมึงจะทำยังไงไอ้เหี้ยมึงก็ตายแล้ว
อ่า
เออเหมือนทุกวันเนี่ยสมัยก่อนรุ่นยายเนี่ยนะ
พอเหรอ ชาร์จแบต ชาร์จแบต
พ่อผัวแม่ผัวมีนาเป็นร้อยไร่
ข้าวยัง เนี่ย
อ่ะลูกมาก็แบ่งกันใช่ไหมเออใครไม่เอาก็ขายอ่ะต่อไปนามันก็เหลือน้อยแล้วเพราะว่ามันไม่มีเงินซื้อเพิ่มอ่ะ แต่คนสมัยก่อนเนี่ยแม่งมีนากันคนเป็นร้อยร้อยไร่นะ
ใช่
เดี๋ยวนี้มีไหม มีโกงเขาแดกไงไอ้พวกอบตไอ้พวก ไอ้พวกโกงแดกโกงบ้านโกงเมืองไง
โอ้ยคนมาดูยายเป้าเยอะเลยว่ะ ยายเป้านี่พูด แซ่บ